สวัสดีค่ะ ดิฉันอัครพลสายมงคล หรือลูกจันทร์นะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เอเชียพร้อมแพลมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้รายการ เอเชียพร้อมแพลมออกอากาศภายใต้คำสั่งของคสช.ในฉบับที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ สำหรับประเด็นข่าวที่สำคัญในวันนี้ เมื่อกล่าวถึงวัฒนธรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงทางสังคมในยุคโลกาภิวัตน์ ลาวเป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะ ที่ได้รับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงจากปรากฏการณ์นี้สูงเป็นอย่างมากค่ะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกับคุณกฤษณโชติบัวล่าได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นครเวียงจันทร์ประเทศลาวแล้วนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พี่นกนะครับ
เจ้า
ครับ เป็น พลเมืองประชาชน ประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ สัมภาษณ์เกี่ยวกับการบริโภคของ คนที่นี่กันนะครับ ว่าเขามี รูปแบบการบริโภคเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นกนะครับ เป็น คน ของที่นี่นะครับ คน คนลาวนะครับเนาะ
เป็นมัคคุเทศก์
เป็นมัคคุเทศก์ครับ ก็พอดีอยากจะทราบว่า การบริโภคในปัจจุบันของของคนลาวครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปจาก <coughs> อดีต มากน้อยอย่างไรครับ ก็คือ ตั้งแต่ แผนนโยบายเศรษฐกิจจินตนาการใหม่ใช่ไหมครับ ของที่เนี่ยครับ
อือฮึ
มีการสนับสนุนให้ คนลาวมี มีการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่ครับ
ถ้าว่าการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงก็ถือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามสังคมเนาะ เปลี่ยนแปลงไปตามการพัฒนา อันหนึ่งก็แม่นเปลี่ยนแปลงไปตามการพัฒนา แต่ว่าบนพื้นฐานแล้วการบริโภคของคนลาว สำหรับที่ว่าคนลาวเราเนาะ ก็ยังถือว่ายังกิน อ่า เอิ้นว่ากินข้าวกับแจ่ว ข้าวกับปลาแดกอยู่เนาะ ถ้าว่าคนส่วนใหญ่ก็แม่น อ่า คนที่ว่าในสมัยเก่าเพิ่นก็ยังกิน ยังใช้ชีวิตแบบเก่าอยู่ กิน แต่ว่าอาจจะถือว่า อาจจะเป็นการที่ว่า healthy ขึ้นเนาะ รักษาสุขภาพขึ้น
อืม
กินผักขึ้นหลายหลาย ก็เนื่องจากว่ามี เอิ้นว่ามีสื่อหรือว่ามี อ่า ทางสื่อโทรทัศน์บ่ อินเทอร์เน็ตบ่ แม่นหยัง เพิ่นก็เว้าเกี่ยวกับการ เอิ้นว่าการบริโภคอาหารการกินเนาะ เพิ่นก็คำนึงถึงเรื่องสุขภาพเป็นหลัก โดยเฉพาะแม่นคนที่ว่า อ่า อายุสูง เฒ่าแก่บ่เนาะ เพิ่นก็ อ่า กินอาหารที่ว่าเป็นอาหารลาวเป็นหลักเนาะ แต่ว่าสำหรับวัยรุ่น วัยหนุ่มเนาะ ที่ว่าประเทศกำลังพัฒนาก็มีหลาย เอิ้นว่ามีหลายวัฒนธรรมที่ว่าเข้ามาอยู่ในประเทศลาว อาหารการกินก็เพิ่มขึ้นหลายขึ้น
เปิดเปิดประเทศ
เปิดกว้างเนาะ เป็นประเภทอาหารฝรั่งก็มี
ครับ
จะเป็นอาหารทางเอเชียเราก็มีเนาะ ก็จะมีหลาย มี อั่น หลากหลายให้เลือกเนาะ แต่ว่าคนยุคใหม่ คนรุ่นใหม่นี่ก็ส่วนหลายก็ อ่า ถือว่าแม่นบริโภคไปตาม เอิ้นว่าไปตามกระแส ไปตามความนิยมเนาะ ก็คือบาง เด็กน้อยส่วนหลายก็มักกินพิซซาแม่นหยังเนาะกินพิซซา
อืมพิซซา
แม่นแล้ว พิซซา เฟรนช์ฟรายบ่ ก็ไปตามกระแสเนาะ ถึงว่าเป็นเด็กน้อย แต่ว่าถ้าว่าผู้ใหญ่เราก็ เพิ่นก็ยังกินแบบเก่าเนาะ แต่ว่าจะเน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็การรักษาเรื่องอนามัยเนาะ จะบ่ว่าเป็นคนลาวอยู่ในนี้หรือว่านักท่องเที่ยวเรามา ซึ่งว่ารัฐบาลเราก็มีการ เอิ้นว่ามีรัฐ มีการกวดสอบสำหรับแต่ละร้านอาหารเนาะ
อืม
ให้ได้คุณภาพ ให้ได้ความสะอาดเนาะ เพื่อว่าประเทศลาวเราก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งว่าเป็นประเทศอาเซียน ซึ่งว่าอยู่ในปี อ่า สองพันสิบห้า นี้เพิ่นจะเปิด อั่น เอ อี ซี เนาะ เพิ่นก็จะเร่งพัฒนาตัวนั้น เรื่องคุณภาพชีวิตเนาะ คุณภาพอาหาร หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เพิ่นก็มีการพัฒนาแล้วก็ละ
และอย่างที่ ที่แบบว่า คือปกติมื้อกลางวันคนลาวจะกลับไปทานอาหารที่บ้านใช่ไหมครับ?
อ่า สมัยแต่กี้หั้น เกือบว่าทุกครัวเรือนจะกลับไปกินข้าวอยู่บ้าน เนื่องจากว่าร้านอาหารบ่หลายเนาะ
อ๋อ
ร้านอาหารบ่หลายแล้วก็เงินเดือนก็จะบ่สูง จะเป็นการกินแบบครอบครัว คือพ่อแม่ลูกเนาะอ่า
ครับ อืม
ถือว่าตอนเช้าแม่จะแต่งข้าวแต่งอาหารไว้ให้ลูกกับผัวเนาะ อ่า หลังจากเลิกเรียนหรือว่าเลิกทำงานเนาะ ตอนสายก็กลับมากินข้าวบ้าน เนื่องจากว่าสมัยแต่กี้ อ่า เพิ่นจะพักเที่ยงให้อยู่สองชั่วโมง
อ๋อ
พักเที่ยงให้อยู่สองชั่วโมง ก็คือสามารถกลับบ้านไปกินข้าวได้ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่เนาะ แต่เพราะว่าพอมาปัจจุบันนี้คนเราก็ถือว่า อ่า
มีร้านอาหารเยอะ
เปลี่ยนไป มีร้านอาหารเลอะ หลาย แล้วก็มี อ่า หลายทางเลือกให้เนาะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับคนในเมืองที่ว่าเฮ็ดเวียกเนาะ เพิ่นก็ อ่า เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเนาะ
อ๋อ
ก็กินข้าวอยู่ใกล้ใกล้ห้องการแล้วก็กลับไปเฮ็ดเวียกคืน บ่คือสมัยแต่กี้เราสามารถกลับบ้านได้ เพราะว่าพักเที่ยงสองชั่วโมงเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็พักเที่ยงแค่ชั่วโมงเดียวก็กินข้าว ถือว่าบางคนเนาะก็อาหารจานเดียวเนาะ ซึ่งว่าอาหารยอดฮิตอยู่พี้ก็จะแม่นเฝอบ่ ข้าวราดหน้าบ่ซี้เนาะ อาหารการกิน
เป็นอาหารต่างชาติส่วน
แม่นแล้วก็มีอาหารกับข้าวลาวแหน่ก็มีเนาะ
ส่วนมาก
ก็จะมีหลายทางเลือกเนาะเป็นร้านอาหารฝรั่งแม่นหยังก็มีหลายเนาะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ถือว่าร้านเอเชียก็หลาย เป็นประเภท อ่า เอิ้นว่า ปัจจุบันนี้ถือว่าเห็นหลายนี่ก็จะแม่นอาหารเกาหลี
ครับ
อาหารเกาหลีนี่ก็
เกาหลี
ตั้งขึ้นมาหลายเนาะ
หมูย่างเกาหลี
เนื้อย่างเกาหลีเจ้า หรือว่าอยู่พี้เพิ่นเอิ้นกันว่าซี้นดาดเนาะ
ซิ้นดาด
ซี้นดาด ซี้นก็คือเนื้อเนาะ เพิ่นจะเอิ้นกันว่าร้านซี้นดาด
อืม
เนาะ
แล้วอย่าง พี่คิดว่าสินค้าจากต่างประเทศที่เข้ามานี่มันทำ ทำให้วิถีชีวิตคนลาวเปลี่ยนไหมพี่ สิน
แน่นอน
เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนแน่นอน อาหารการกิน การบริโภคเนาะ คนลาวสามารถ อ่า ลองรสชาติใหม่ใหม่ได้เนาะ จากที่ว่าดั้งเดิมเคยกินแต่อาหารพื้นบ้านเนาะ กินแต่อาหารพื้นบ้าน ก็สามารถได้กินอาหารต่างประเทศเนาะ เป็นนม เป็นเนย เป็นชีสบ่ แม่นหยังซี้เนาะ ละ ลองใหม่ใหม่ เช่น กิมจิก็ได้ลองเนาะ หลายหลายอย่างเป็นอาหารแบบว่า อาหารนานาชาติที่ว่าอยู่ในประเทศ อยู่ในประเทศลาวในปัจจุบันนี้เนาะ บ่ต้องออกไปต่างประเทศก็สามารถหากินได้อยู่ในประเทศลาวเนาะ
มีการลงทุนเข้ามาในประเทศ
มีเจ้า นักลงทุนมาหลาย นักลงทุนมาหลาย
ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ไหน
ถ้าว่านักลงทุนส่วนหลายปัจจุบันนี้เนาะ อ่า ถ้าว่าส่วนใหญ่อีหลีก็จะแม่นนักลงทุนมาจากประเทศจีน
ประเทศจีน
จะหลาย เจ้า แต่ว่าเกาหลีก็เริ่มเข้ามาแล้ว เข้ามาหลาย เกา
ของไทยของไทยก็มีใช่ไหม
อะฮะ ไทยมีเจ้า อ่า นักลงทุนไทยส่วนหลายก็จะแม่นมาในรูปแบบเฮ็ดร้านอาหารโรงแรมเจ้า
ร้านนะร้านอาหาร
แล้วก็จะเป็นนักวิชาการบ่ซี้หั้นนะ เพิ่นจะเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ตามโครงการต่างต่างเนาะ ซึ่งว่าอยู่ประเทศลาวเรานี่จะประเภทโครงการ เอิ้นว่าโครงการหรือว่าองค์การจัดตั้งสากล หรือว่าโครงการช่วยเหลือล้า โครงการพัฒนา ถือว่ายังมีหลาย อยู่เขตชนบทนี่ก็ถือว่าโครงการพัฒนาหลายอยู่
แล้วอย่างพี่คิดว่าการ บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันส่งผลดีหรือผลเสียต่อคนลาวหรือหรือว่ามัน มันก็ดีขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นหรือว่า มันจะทำลายวัฒนธรรมการกินดั้งเดิมของเราไป
การทำลายวัฒนธรรมการกินนี่เนาะ สำหรับการ อ่า การกินการอยู่ของคนลาวเรานี่ ถ้าว่าเป็นคนลาวเราก็ยัง เอิ้นถือว่าก็ยังแบบว่ายังคง ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิม คือ
ปลาแดก
อะฮะ ก็กินปลาแดก กินข้าวเหนียวคือเก่า
ครับ
สำหรับ อ่า ตอนกลาง ตอนวัน ตอน หรือว่าตอนกลางคืนเนาะ ก็เพิ่นกลับมาก็กินข้าว แต่งอยู่ครัวกินปกติตามวิถีชีวิตของคนลาวเราเนาะ
อืม ครับ
มันจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าก็ อ่า หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็มีบางครอบครัวที่ว่าเร่งรัดบ่ บ่มีเวลาแต่งอยู่ครัวกินก็อาศัยไปกินข้าวนอกบ้านเนาะ ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่ว่าร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารของคนลาวเราก็ยังมีอยู่เนาะ เพิ่นก็ยังรักษาไว้เนาะ คือว่าคนลาวก็ยังรักษาวัฒนธรรมการกินการอยู่เนาะ คือเก่า
ก็คือ
นี้
มันก็ส่งผลดีด้านหนึ่ง
เจ้า ส่ง ส่งผลดีแล้วก็ถือว่าถ้ามีผลร้ายบ่ ก็อาจจะบ่ถึงว่าเป็นผลร้าย ก็เนื่องจากว่าค่านิยมอยากลองรสชาติอาหารใหม่ใหม่บ่ซี้เนาะ
ค่านิยมใหม่
อือฮึ ก็เช่น สมัยก่อนเนาะ คนลาวเราสิกินนมเนาะกินนมนี่ก็ถือว่ายากยากเนาะนมนี่
ครับ อืม
ฟาร์มนมอิหยังก็บ่มีได้รีด อ่า กินนมสดเนาะสมัยแต่กี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่น อ่า รุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่าเพิ่นก็กินนมกันหลาย เช่นมีนม อ่า เอิ้นว่า
ทางเลือกมากขึ้น
อือฮึมีทางเลือกขึ้น เด็กน้อยก็สูงขึ้นเนาะ การพัฒนาการกินก็เฮ็ดให้เด็กน้อยพัฒนา
ครับ
คือเห็นเด็กน้อยต่างประเทศบ่เนาะ
ครับ
กินนมกินเนยเขาก็สูงขึ้นเนาะ สูงใหญ่ เจ้า คืออยู่นี่ก็คือกันเนาะ เด็กน้อยรุ่นใหม่ ปัจจุบันนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่ถือว่าแม่น อ่า ได้รับการพัฒนาอาหารการกิน ฉะนั้นเฮ็ดให้ อ่า เอิ้นว่าแนวคิดบ่ ความฉลาดบ่ เด็กน้อยก็เปลี่ยนไป จากที่ว่าเด็กน้อยสมัยแต่กี้ก็เป็นคนที่ว่า ส่วนหลายปกติแล้วคนลาวจะนิสัยแบบว่าขี้อาย บ่กล้าแสดงออก แต่ว่าปัจจุบันนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่เนาะ ก็ถือว่ามี เอิ้นว่ามีความกล้าขึ้น
ความกล้า
กล้าแสดงออกเนาะ
ครับผม วันนี้ก็ขอรบกวนพี่นกเพียงเท่านี้นะครับ
เจ้า
โอเคขอบคุณครับ
เจ้า เจ้า ขอบใจ <chuckles>
คุณผู้ชมคะแม้ว่ากระแสโลกาภิวัตน์ที่พัดนำเอาวัฒนธรรมการบริโภคแบบสากลเข้ามาในลาว จะส่งผลกระทบให้กับวิถีชีวิตของคนลาวในบางส่วนที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่คนลาวก็ยังคงมีวิถีชีวิตในการบริโภคอาหารแบบดั้งเดิมค่ะ เช่นการบริโภคอาหารในการที่ทำกันเองในบ้านในครอบครัวนะคะ ส่วนการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปจะเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่ซะมากกว่าค่ะ ที่ใช้เวลากับการทำงานมากขึ้นนะคะ จึงทำให้คนเหล่านี้ค่ะ ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และความเป็นความสะดวกสบายให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะ และในวันนี้ก็หมดเวลาของดิฉันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ